โอ้ไฮสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Good Boy Channel นะ วันนี้เนี่ย ค่ายรันโกเกมมีอัพมี map ใหม่มาด้วยอ่ะคน มาเดี๋ยวผมจะมาให้ทุกคนดูนะ ว่าเขามี map ใหม่อะไร ซึ่งผมก็ลองเล่นมาแล้ว เมื่อหลายวันก่อนนะ นี่ เราก็เคยหนีไอตัวนี้มาแล้วนะ ห้องหลังเต้นรำไม่มีฟันอะไรแบบนั้น แล้วก็หมาเปโด อันนี้ผมยังไม่เคยหนีนะ แต่ไม่ดิ ยังไม่เคยหนี ยังไม่เคยทำคลิปหนีมันนะ แต่ผมเคยเล่นนะแบบนี้ ผมเล่นอยู่นะ เออ เคยเล่นแบบนี้นะ แล้วก็เต้นรำปักมีม Backroom อันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ แล้วก็หนีหมาปอมมี่ อันนี้หนีปีศาจ EP 3นะ อันนี้ก็ EP 10นะ อันนี้ยังไม่เคยทำนะ แต่เคยเล่นแล้ว อันนี้ก็ EP 1เลยนะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะ ก็เขาก็มีอีกหลาย map เลยนะ เดี๋ยวนะ นักพัฒนา ก็มีอีกหลาย map เลยนะทุกคนนี่ สามารถเข้าไปจอยกลุ่มเขาได้นะ ชื่อกลุ่มชื่อรันโกเกม ก็
ก่อนจะไปดูบรรยากาศการจุดธูปสาบานของคุณสนธิยาสวัสดีที่สอบสวนกลางวันนี้ไปดูเรื่องของท่านววชิระ
เนี่ยแหละ นี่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 
เมธีก่อนนะคะ
Dan I love dot ปัก
เมื่อวานนี้เจ้าที่กรมป่าไม้ลงพื้นที่ ไปตรวจสอบที่ดินของไร่ชมตะวันหลังถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะใช้พื้นที่เกินกว่าที่ขออนุญาตหรือเปล่า
Kinder Good but 50 50 cash สงสัยนะคนเขาน่าจะชอบห
ที่สำคัญคือเป็นพื้นที่ป่าสงวนด้วยล่าสุดปรากฏว่าวันนี้คณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชา
มาปักนะ
ติและ สิ่งแวดล้อมของวุฒิสภา
You made me sad sub bo
มีการนัดหารือกันด่วนเรื่องนี้นะคะว่าจะเดินหน้าตรวจสอบอย่างไรบ้างค่ะ
เอออะไรวะ Run please โห
ล่าสุดวันนี้นะคะคุณชีวภาพชีวธรรมสวในฐานะประธานกรรมาธิการ
นี่คนในกลุ่มเขานะ เดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวผมจะพิมพ์แชทว่า
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวุฒิสภาเป็นประธานการประชุมกมธ.ทรัพยากรธรรมชาติโดยวาระสำคัญจะนำเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินของไร่ชมตะวันจังหวัดเชียงรายของท่านววชิระเมธีมาพิจารณานะคะว่าสามารถตรวจสอบ
I love หมู เด้ง ใช่ครับวันนี้ เราจะมาหนี
หรือดำเนินการอย่างไรได้บ้างโดยระบุว่าก่อนการประชุม
หมูเด้ง
ทั่วประเทศมันพบว่ามีวัดและก็สำนักสงฆ์มากกว่า
ใช่ เขา
1,000 แห่ง
สร้าง map
ที่ยื่นขออนุญาตปลูกสร้างในพื้นที่ป่าสงวนเพื่อส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแต่กรณีของไร่ชมตะวัน
หนึ่งขึ้นมา นะ อันนี้เป็น map ใหม่ของเขาเลยนะ
แม้จะขออนุญาตปลูกสร้างในพื้นที่ป่าสงวนอย่างถูกต้องแต่ไปพบว่าการใช้ประโยชน์ที่ดินอาจเกินจากที่ขออนุญาตไว้หรือไม่ต้องรอให้กรมป่าไม้ตรวจสอบก่อน
map ใหม่เลย นั่นก็คือ หมูเด้งในห้องหลัง หมูเด้ง in backroom นั่นแหละหมูเด้ง in the backroom
คาดว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 วันเพราะข้อมูลเหล่านี้เป็นนิติวิทยาศาสตร์ทั้งแผนที่หมุดในดินหรือว่าการนำมาตรวจวิเคราะห์ดูความเชื่อมโยงการใช้พื้นที่
นี่ ไป เดี๋ยวเราจะไปหนีกันเลยนะ หมูเด้ง in the backroom
ซึ่งหลังจากกรมป่าไม้ ตรวจสอบแล้วกมธ.จะรับข้อมูลมาตรวจสอบเทียบกับข้อมูลที่ประชาชนส่งเบาะแสมาให้ว่าตรงกันหรือไม่
มานะทุกคน เราจะมาหนีหมูเด้งกันนะ
แล้วก็ย้ำนะคะบอกว่าหากพบว่าไร่เชิญตะวัน
นี่แล้วก็ เขาเนี่ยก็มีเอ้ย
มีการใช้ประโยชน์เกินกว่าที่ขออนุญาตก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าใครเป็นผู้ดำเนินการ
เดี๋ยวนะเขาก็มีไอ้นี่ด้วยนะทุกคน อีโมติคอนนะ
แต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่า
ก็ให้เราเต้นแต่เราต้องเสียเงิน
ผู้ที่ถูกดำเนินคดีคือท่านว.วชิรเมธีหรือไม่
ซึ่ง แบบนี้ผมเคยเล่น
ต้องรอกรมป่าไม้เท่านั้นค่ะ
ผมลองเล่นไปแล้วนะทุกคน ผมลองเล่นไป 2-3 วันที่แล้วอะนะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าในส่วนที่กรมป่าไม้เนี่ยคือผมเชื่อมั่นนะครับกรมป่าไม้เนี่ยทำดีนะครับ
ก็ หมูเด้งก็ไม่น่ากลัวเลยนะก็น่ารักมาก มากกว่านะ
เอาจริงเอาจังเลยล่ะ
ก็มีตัวให้แปลงนะก็เป็นตัวที่
แล้วเราก็เปรียบเทียบดำเนินการกับที่
เขาเนี่ย
ผาใหญ่ภูเก็ต
ออกแบบโมเดลขึ้นมาเอง
จำได้นะผาใหญ่ภูเก็ตที่
อย่างเช่นไอตัวนี้หน้าข้าวโพดก็
ถล่มลงมามีคนตายไป 12 คนนะฮะ
เป็นตัวละครในเกมเกมหนึ่งนะครับ
ตอนหลังกรมป่าไม้ก็ไปตรวจลักษณะเดียวกันนะป่าสงวนขออนุญาตด้วย
นี่ กดตรงคำว่าเกมเลย
กฎหมายเหมือนกันระเบียบเดียวกันกลับไปตรวจเจอว่ามันเกินมาเขาก็แก้ไขดำเนินคดี
มันจะมี 3 เกม นะ 3 เกม นี่ อันนี้จะเป็นเกมของค่ายเขาเองเลยนะ
ทีนี้การแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยมันก็จะต้องไปดูว่าใครเป็นผู้กระทำวันนี้สมมุติว่านะสมมุติว่าทาง
เร็วขึ้นทุกวินาที แล้วก็หน้าข้าวโพดแล้วก็เกมลูกสุนัขเกมลูกสุนัข
ไร่เชิญตะวันเนี่ยเกินไปเนี่ย ก็ต้องไปดูว่าใครเป็นคนดำเนินการ
ผมน่าจะเคยเล่นไปแล้วนะ
นะฮะเราไปสรุปไม่ได้นะว่า
อันนี้เคยเล่นแล้วน่าจะ แต่ผมไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนไง
มันเป็นเพราะอาจารย์ วอหรืออะไรใดๆส่งไม่ได้
แล้วก็อันนี้ก็หน้าข้าวโพดก็เคยเล่นไปแล้วแต่เล่นได้แป๊บเดียว
ก็ต้องไปดู ถ้ามันผิดนะ ทีนี้ถ้ามันเกินหรือมันอะไรเนี่ยไอ้ก็ต้องเราก็ว่า
มันดูสยองเกิน เร็วขึ้นทุกวินาที
แต่ว่ามันไม่น่านะฮะถ้ากรมป่าไม้เขา
อันนี้คุ้นๆนะ เหมือนจะเคยเล่นแล้วนะ
นะฮะชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็จะติดตามเอาประเด็นนั้นนะมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ทางพี่น้องประชาชนเขาส่งข้อมูลมาให้ทาง
โอเค มาทุกคนเราจะมาหนีหมูเด้งกันเลย เดี๋ยวเราจะไป
นะฮะ
หาหมูเด้งกันก่อนนะแล้ว
คือสรุปก็คือต้องรอดูกรมป่าไม้ที่ลงพื้นที่ไปเมื่อวานว่ารังวัดแล้วใช้เกินหรือไม่ทีนี้คุณชีวภาพบอกว่าอีกประเด็นหนึ่งมีคนส่งให้ตรวจสอบการเป็น
วิ อันนั้นคือเสียงหมูเด้งนะครับอูอีอาอูอีอา ทำไมไม่ใส่เพลง มามาหมูเด้ง นั่นไงทุกคนหมูเด้ง
ที่ดินราคา 40 ล้านบาทเบื้องต้น
ผมพอเขาทำ
มีพื้นที่
<coughs> ไอ ขออภัยครับ
ว่ามีการ
นี่ safe zone
อย่างถูกต้องหรือไม่
คือผมขอถามหน่อย ถ้าเขา ทำไมเขารู้จักหมูเด้งด้วยอ่ะ หรือว่ามันดัง อ๋อ มันดังไปทั่วโลกแล้ว แต่ถ้าเขาทำ map หมูเด้งอ่ะ เอ้ย ถ้าเขาทำ map หมูเด้งอ่ะ แสดงว่าเขาอ่ะ น่าจะเป็นคนไทยแน่เลยทุกคน เจ้าของกรุ๊ป เดี๋ยวคอนกรุ๊ปบ้าเปล่าไม่ใช่ ไม่ได้สปอนนะ เออ มันมาแล้วทุกคนหนี โอเค เฮ้ย อันนี้คือดู GC ของเขาเองเลยนะ เขาจะมีขายของตลอดทางเลยนะ ตอนที่เราหนีไปอย่างเช่นอันนี้ ใช่ของเขาไหมอะ อันนู้น ขายของ เดี๋ยวไปล่อหมูเด้งมาก่อน อุ้ยมันมาแล้วทุกคนชิบหายแล้วไงไอสัตว์ ไอเหี้ย ไอเหี้ย ไอควาย มาดิ มาดิ เฮีย หนีแบบ อันนี้คืออวตารใหม่ของผมเองนะชื่ออวตารชื่อกูสอง ชื่อกูสองกูทู กูทู เพลงมันอ่ะโอ้ ชิบหายแล้วมีแต่แคทแนปครอบครัวแคทแนปเหรอเออเป็นแคทแนปกับเขาด้วย ไปแล้วคือครอบครัวแคทแนป ครอบครัวแคทแนป โอ้ยแคทแนปสี่ตัวไอ้เหี้ย แคทแนปสี่ตัวไอ้แสด โอ้ยตายแคทแนปแคทแนปเฮ้ย เฮีย
ไม่รู้จักคุณปอ ไม่รู้จักสมาชิกและไม่รู้จักวันนี้ว่าสินค้าจริงๆเขาขายอะไรบ้าง วันนี้ ถ้าผมรู้จักพูดหรือเคยได้พูดคำเดียวหรือเคย
หลบได้เว้ยไอ้โง่ ลากเขาใส่จัมเบอร์จอร์จตูม เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย ฮักกี้บุกี้ตาย อุ้ยอายูอาอูโกโกโก มันร้องเพลง เขามา โอเค แบตผมเหลือ21 21ไปไปไปโลกเราพวกเราจะไปล่อมัน อุ้ยไอ้อ้วกอ้วกอ้วกแหลกเป็นชิ้นเลยเอ้ย เราจะไปดีไหมเรากลับ safe zone กลับ safe zone มันไปไหนแล้ววะ หลบได้เว้ยไอ้โง่ หมูเด้งเฮ้ยครอบครัวแคนแนปครอบครัวแคนแนป ไปเร็ว มันตามมา ด็อกเดย์ ด็อกเดย์ตาย คนด็อกเดย์แหลกเป็นชิ้น บล็อกเดย์แหละเอา โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ผ่านมาผบ.ตร.มีการ
เฮ้ยแคทแนปเราเจอแคทแนปเหมือนกันเลยทุกคน
เช้าวันนี้ตรวจค้นเป้าหมายเพิ่มอีก 11 จุด ทั้งที่เกี่ยวข้องกับพนักงานบริษัทดิไอคอนและคนใกล้ชิด โดยระบุว่าการ
มาไหมอ่ะเพื่อน
หมายจับล็อตที่ 2 จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อน
และมั่นใจว่าปิดคดีได้ภายในระยะเวลา 48 วันค่ะ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกจากธรรมเพชรผบ.ตร.เดินทางไปประชุม ติดตามความคืบหน้าคดีดิไอคอน
ไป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 
2 ชั่วโมง
ครอบครัวแคทแนป
ตอนนี้การเข้าแจ้งความเช้าวันนี้ยังคง
เฮ้ยทุกคน
อย่างต่อเนื่องสำหรับผู้เสียหายนะคะทั่วประเทศตั้งแต่วันที่
ไปดิ
10 ถึง 21 ตุลาคม
เฮ้ยมันจะฆ่าครอบครัวเรามันฆ่าครอบครัวเรา
ความเสียหายตอนนี้
ตามหลังตามหลัง
อยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งเรื่อง
เข้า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 
การวิเคราะห์บัญชีโดยวันนี้มีการตรวจค้นเพิ่มเติมอีก 4 จุด เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะพนักงานและคนใกล้ชิดกับผู้ต้องหาทั้ง 18 ราย ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจค้น
อุ้ย
ขณะเดียวกันหมายจับล็อตที่ 2 ที่มีคำถามมาว่าเอ๊ะ
เราตายไปหลายรอบแล้วเพื่อนเฮ้ยไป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 เว้ยไปเว้ย
บิ๊กต่ายบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแต่จะเกี่ยวข้อง
ไปดิ
ที่เข้าค้นวันนี้ไหมให้ดูหลักฐานก่อนหากพบ
ไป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 โอ้ยแคทแนป
ต่อไปค่ะ
เราครอบครัวแคทแนป โอ้ยเฮ้ยเพื่อนตายไอ หมูชั่ว ไอหมูชั่ว ไอหมูชั่ว ไอหมูชั่วเออ ตาย ตายตายเลยไปเพื่อนเราไปเราจะไปจากการไอหมูเด้งเราจะไปหนีไอหมูเด้ง
หนึ่งในบอสนะคะ
เฮ้ยหมูเอ้ยแคทแนปสี่ตัวแคทแนปสี่ตัวนี่แคทแนปแคทแนปแคทแนปสี่ตัว
ตอนนี้ยังไม่พบ
ไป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  ไปไปแยกย้ายไปตามล่าไอหมูเด้ง แยกย้ายไปตามล่าไอหมูเด้ง
คือยังอยู่ในไทย
เฮ้ยเสียงอะไรแปลก
ขณะนี้อยู่ระหว่างการ
อูอูยาอูยาเฮ้ยเราจะไม่ทิ้งเพื่อนเอาไว้ข้างหลัง เราจะไม่ทิ้งเพื่อนเอาไว้ข้างหลัง
ยืนยันว่าเสีย
อุ้ยเอื้อ แล้วเราก็ตายพร้อมกับเพื่อนเอามา เฮ้ยเฮ้ย
ยืนยัน
ตามมาเร็ว
นะครับยืนยันว่า หากพบว่าเป็นตัวบุคคลใด
ไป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 
ชัดเจน
เร็วครอบครัวคแนปเราต้องเกาะกันไว้
งานของรัฐหรือความผิดต่อแผ่นดิน
ไป
เจ้าที่ตำรวจจะไม่มี ละเว้น
เจมเห็นได้เลยเพื่อน
นะครับ แต่
มันมาแล้วเพื่อน
อะไรก็ตามและมีบุคคลใด
แย่แล้วเพื่อนทางตัน
ตัวหรือความบริสุทธิ์ในเรื่องการผิด
เพื่อนหนีไปทางนู้นแล้วหนีไปทางนี้ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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  เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยเราด้วย เพื่อนมันเพื่อนเพื่อน เอ้ย เราเหลือ3 คนแล้ว เฮ้ย หนี หนีแบบบ้าบักบกบอ ไม่เลยหนีแบบบ้าบ้าบอเอาเพื่อนตายกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนกำลัง ครอบครัวแคแนปเราสูญพันธุ์แล้วทุกคน เพื่อนเขาหายแคแนปหายไปหมดเลยเอ้ยนี่ไงเพื่อนเรา นี่ไงแคแนปเพื่อนเรา เพื่อนเราออกกันไป2 คนแล้ว เพื่อนเราโดนปั๊มปั๊มทุกคน
รวมถึงเห็นบอกว่ามีคน
ไปเดี๋ยวเราจะ ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวเราจะไปตามหาเฮ้ยนั่นไง มาแล้วเพื่อน โอ้คว้า เพื่อน มาเร็วไป หลบได้หลบได้หลบได้เขา มันช็อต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  เดี๋ยวโดนช็อตแกงคน โดนช็อตแกง
คดีจะมีความแตกต่างกับดูแลผู้ต้องขังเด็ดขาดทั้งเรื่องทางกายภาพก็จะมีการแยกกันอยู่ไม่ปะปนกัน
ทุกคน ว้าว
ต้องรวบให้เรียบร้อยหรือถ้าร้อนแล้วอยากตัดผมก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันนะครับ
ถ้าผมอยู่ตรงนี้มันจะฆ่าผมไหม เข้ามาเร็ว เอื้อ ตายตายหายทุกคน
วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ก็ได้เดือนละ1 ครั้งนะครับวันนี้มีญาติทั้งหมด3 คนติดต่อ
เฮ้ย เฮ้ยเจอเพื่อนเราแล้ว เฮ้ย ครอบครัวแค่แนบเรา
คดีได้อย่างเต็มที่ซึ่งตลอด5 วันที่ผ่านมา
โอ้ยโอ้ย เอ๊ะ เฮลโลครอบครัวแคแนป
ก็ทราบว่าคนที่มีอาการป่วยก็คือบอสวินที่เป็นมะเร็งนะครับก็จะได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์อย่างต่อเนื่องส่วนต้องย้ายไป
โอ้ยแบตหมดแล้วว่ะทุกคน
หรือไม่นะฮะ ก็ต้องรอดูต่อไป
โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดี